ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารมีการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 5 ประจำปี 2567 มีเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีเจ้าวาดวัดเทพศิรินทราวาสเป็นประธานในการประชุม หลังจากนั้นนายสุพัฒน์เมืองมัจฉาโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแถลงผลการประชุมว่าด้วยทรงพระกรุณาโปรดแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดตลอดจนเจ้าวาดพระอารามหลวงนอกจากนี้ที่ประชุมยังเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครได้มีการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 5 ประจำปี 2567 โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีเจ้าวาดวัดเทพศิรินทราวาสเป็นองค์ประธานการประชุมพร้อมกันนี้กรรมการมหาเถรสมาคมและผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเข้าในการประชุมจากนั้นนายสุพัฒน์เมืองมัจฉาโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้แถลงผลการประชุมว่าที่ประชุมรับทราบทรงพระกรุณาโปรดแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดเจ้าวาดพระอารามหลวงเห็นชอบแต่งตั้งพระสังฆาธิการในตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดตั้งรองเจ้าคณะจังหวัดขออนุมัติการเดินทางปฏิบัติศาสนกิจในต่างประเทศและอนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดร้อยเอ็ด
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับวันนี้เป็นการประชุมมหาเถรสมาคม ครั้งที่ 5/2567 นะครับซึ่งก็ตรงกับวัน อังคารที่ 20 กุมภาพันธ์ 2567 การประชุมในครั้งนี้ ผมก็จะขออนุญาตได้เรียงไปตามระเบียบวาระการประชุมซึ่งมีด้วยกันทั้งหมด 7 วาระนะครับ ในการประชุมครั้งนี้มีเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนีซึ่งมีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ปฏิบัติหน้าที่แทนประธานที่ประชุมนะครับ ในระเบียบวาระที่ 1 นั้นเป็นเรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบซึ่งก็ไม่มีเรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบนะครับ ระเบียบวาระที่ 2 เป็นเรื่องรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ 4/2567 ซึ่งที่ประชุมมหาเถรสมาคมก็ได้ให้การรับรอง รายงานการประชุมครั้งที่ 4/2567 ระเบียบวาระที่ 3 เป็นเรื่องสืบเนื่องจากการประชุมครั้งก่อน ก็ไม่มีนะครับในระเบียบวาระที่ 4 เป็นเรื่องด่วนมากนอกระเบียบวาระนะครับก็จะขออนุญาต ได้เรียงไปตามลำดับดังนี้นะครับ เรื่องแรกเป็นเรื่อง ทรงพระกรุณาโปรดแต่งตั้ง เจ้าคณะจังหวัดและเจ้าอาวาสพระอารามหลวงนะครับในเรื่องนี้ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้มีหนังสือ จากสำนักพระราชวังนะครับเรื่องทรงพระกรุณาโปรดแต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัดและเจ้าอาวาสพระอารามหลวง โดยกราบทูลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ประธานกรรมการมหาเถรสมาคม ว่า ตามที่ได้มีพระลิขิตขอพระราชทานถวายพระพรขอพระราชทานพระบรมราชวินิจฉัย ในการแต่งตั้งพระสังฆาธิการจำนวน7รูป ธรรมยุตและมหานิกายเป็นเจ้าคณะจังหวัด และเจ้าอาวาสพระอารามหลวงดังนี้ 1. พระครูประสิทธิ์ศรีลคุณ เจ้าอาวาสวัดศรีธรรมารามจังหวัดยโสธรผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดยโสธร ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดยโสธรธรรมยุต 2. พระครูวิจิตรศรีราจารย์ เจ้าอาวาสวัดห้วยพุทธจังหวัดสงขลา ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดสงขลาสตูล ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดสงขลาสตูลธรรมยุต 3. พระเทพรัตนมุนี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุให้ดำรงตำแหน่ง เจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลก 4. พระราชสมุทรวัชราจารย์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกลางผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดกลาง ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดกลางพระอารามหลวงชั้นโท ชนิดวรวิหารจังหวัดสมุทรปราการ 5. พระสิริรัตนาภรณ์รองเจ้าอาวาสวัดแจ้ง ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดแจ้ง ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดแจ้งและพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ จังหวัดนครศรีธรรมราช 6. พระครูสิริจริยาภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเสาธงทอง ผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดเสาธงทอง ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดเสาธงทองพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ จังหวัดลพบุรี 7. พระครูกัลยาณปริยัติกิจ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากผ้าผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากผ้า ให้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากผ้าพระอารามหลวง ชั้นตรีชนิดสามัญจังหวัดลำพูน ความแจ้งอยู่แล้วนั้น การนี้ได้นำความกราบบังคมทูลพระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้ว ทรงพระกรุณาโปรดให้แต่งตั้งเจ้าคณะจังหวัด และเจ้าอาวาสพระอารามหลวงตามที่ขอพระราชทานพระมหากรุณา จึงกราบทูลมาเพื่อทรงทราบฝ่าพระบาทและโปรดดำเนินการต่อไป ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งในการนี้ที่ประชุมมหาเถรสมาคมก็รับทราบนะครับและก็มอบสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ให้ดำเนินการได้โดยไม่ต้องรอรับรองรายงานการประชุมนะครับ ต่อไปเป็นการเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุต ในเรื่องนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุต ได้มีพระลิขิตเสนอแต่งตั้งพระเทพพุทธิมุนี อายุ 80 พรรษา 60 วิทยาฐานะปท7 สนบ MA เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ธรรมยุตวัดศรีจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 ธรรมยุตนะครับ เรื่องเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุต ในเรื่องนี้สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณเจ้าคณะใหญ่ธรรมยุต ได้มีพระลิขิตเสนอแต่งตั้งให้พระญาณวิลาส อายุ 72 พรรษา 49 วิทยาฐานะปท3 นทเอก สสบ รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุตและเจ้าอาวาสวัดป่าทรงธรรม อำเภอทวัดบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด ให้ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุตนะ เรื่องเสนอขอแต่งตั้งพระสังฆาธิการขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะ ในเรื่องนี้สมเด็จพระมหารัช มงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง ได้มีลิขิต เสนอแต่งตั้งให้พระวิสุทธิวรกิจ อายุ 72 พรรษา 52 วิทยาฐานะนทเอกพทมวัดคงคารามวรวิหาร อำเภอเมืองเพชรบุรีจังหวัดเพชรบุรี ให้ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 นะครับซึ่งที่ประชุมก็มีมติอนุมัตินะครับ ต่อไปเป็นการเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้เป็นที่ปรึกษา เจ้าคณะจังหวัดนครปฐม ธรรมยุตนะครับในเรื่องนี้ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตนะครับก็ได้มีพระลิขิต เสนอแต่งตั้งให้พระครูพิพัฒน์ศรีลาจารย์ อายุ 70 พรรษา 41 วิทยาฐานะนทเอกปรด ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสิรินธรเทพรัตนาราม อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมให้ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครปฐมธรรมยุตนะครับ ต่อไปเป็นการเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี จำนวน 3 ตำแหน่งนะครับในเรื่องนี้ สมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการ ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีจำนวน 3 ตำแหน่งดังนี้ 1. แต่งตั้งให้พระครูอาทรนวกิจ อายุ 60 พรรษา 36 วิทยาฐานะนทเอกพทบ พทม พทด วัดลุมพินีวันวราราม อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดลุมพินีวันวราราม และเป็นเจ้าคณะอำเภอประจักษ์ศิลปาคม ให้ดำรงตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีเป็นรูปที่3 2. เสนอแต่งตั้งให้พระครูประสิทธิ์กิติสารอายุ 59 พรรษา 40 วิทยาฐานะปท3 นทเอก พทม วัดมัชฌิมาวาส อำเภอเมืองอุดรธานี จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดมัชฌิมาวาส พระอารามหลวง และเจ้าคณะอำเภอศรีธาตุ ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีเป็นรูปที่ 4 และ 3 เสนอแต่งตั้งให้พระครูศีลคุณารักษ์ อายุ 57 พรรษา 37 วิทยาฐานะนทเอก ประโยค 12 พทบ รปม พทด วัดสังฆคนาราม อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสังหคนาราม และเป็นรองเจ้าคณะอำเภอบ้านผือ ให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีที่กำกับดูแลที่พักสงฆ์นะครับ เรื่องเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดเลยจำนวน1ตำแหน่งนะครับ ในเรื่องนี้สมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกได้มีลิขิต เสนอแต่งตั้งให้พระครูปริยัตยาธร อายุ 62 พรรษา 42 วิทยาฐานะปท3 นทเอก พทบ กสม วัดศรีวิชัยวนาราม อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีวิชัยวนาราม และเป็นเจ้าคณะอำเภอปากชม ให้ดำรงตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดเลย ที่กำกับดูแลที่พักสงฆ์โดยเฉพาะนะครับ ต่อไปเป็นการเสนอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวง วัดเซกาเจติยาราม จังหวัดบึงกาฬ และวัดท่าจังหวัดขอนแก่นนะครับ ในเรื่องนี้ สมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก ได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้ง ให้พระสังฆาธิการเป็นผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวง ดังนี้นะครับ 1 เสนอแต่งตั้งให้พระครูปลัดเสกสรรปัญญาวุฒโธอายุ 30 พรรษา 10 วิทยาฐานะปท3 นทเอก รม วัดเซกาเจติยาราม อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ ซึ่งปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬนะครับ ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเซกาเจติยาราม พระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญในหน้าที่ฝ่ายศาสนศึกษานะครับ รูปที่2เสนอแต่งตั้งให้พระครูวินัยทร วันธนา ญาณวโรอายุ 38 พรรษา 18 วิทยาฐานะปท3 นทเอกพทบพทม ปรด คดวัดมหาธาตุตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นจังหวัดขอนแก่น ให้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดธาตุ พระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญในหน้าที่ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์นะครับทั้งสองรูปนะครับในเขตปกครองคณะสงฆ์หนตะวันออก ต่อไปเป็นการเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการให้ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมจำนวน2ตำแหน่ง ในเรื่องนี้สมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกได้มีลิขิต เสนอแต่งตั้งให้พระสังฆาธิการนะครับดำรงตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนม จำนวน2ตำแหน่งดังนี้ 1. แต่งตั้งให้พระมหาสมัครวรปุณโญอายุ 51 พรรษา 30 วิทยาฐานะปท9 พทบสสมวัดธาตุประสิทธิ์อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดธาตุประสิทธิ์และเป็นเจ้าคณะอำเภอนาว่า ให้ดำรงตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมรูปที่1ขออภัยครับรูปที่3นะครับเป็นรูปที่3 2 เสนอแต่งตั้งพระครูกิตติสุตานุยุตอายุ 55 พรรษา 31 วิทยาฐานะปท4 นทเอกวัดมหาธาตุ ตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุและเจ้าคณะอำเภอเมืองนครพนม ให้ดำรงตำแหน่งเป็นรองเจ้าคณะจังหวัดนครพนมที่กำกับดูแลที่พักสงฆ์นะครับ ต่อไปเป็นการ เสนอเพื่อขอลาไปปฏิบัติศาสนกิจณประเทศญี่ปุ่นนะครับในเรื่องนี้สมเด็จพระมหาธีราจารย์กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศได้มีลิขิต เสนอ มหาเถรสมาคมในการขอลาไปปฏิบัติศาสนกิจณประเทศญี่ปุ่นนะครับเพื่อสำรวจตรวจดูสถานที่สำหรับการที่จะตั้งเป็นวัดในประเทศญี่ปุ่นซึ่งในการเดินทางในครั้งนี้ก็จะมี คณะเดินทางร่วม ในการปฏิบัติศาสนกิจจำนวน6รูปด้วยกันนะครับประกอบไปด้วยสมเด็จพระมหาธีราจารย์ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร กรรมการมหาเถรสมาคมประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศ 2 พระเทพปัญญาภรณ์วัดตากฟ้าอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ 3 พระเมธีวชิโรดมวัดพระสิงห์อำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย 4 พระยานวชิระวงศ์ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเขตพระนครกรุงเทพมหานคร 5 พระสุรนนท์สุธีโรวัดยานนาวา เขตสาทรกรุงเทพมหานคร 6 พระนพรัตน์ญาณวโร วัดราชบูรณะ เขตราชบูรณะ กรุงเทพมหานครนะครับ ทั้ง 6 รูปก็จะเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจในช่วงระหว่างวันที่ 22 ถึง 25 มีนาคม 2567 นะครับ ต่อไปเป็นการขออนุมัติ พระภิกษุไปปฏิบัติศาสนกิจเป็นพระธรรมทูต ในต่างประเทศนะครับ ในเรื่องนี้จะขออนุญาตไม่ลงในรายละเอียดนะครับ โดยการ นี้สมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานสำนักงานกำกับดูแลพระธรรมทูตไปต่างประเทศนะครับ ก็ได้มีลิขิตขออนุมัติให้พระภิกษุไปปฏิบัติศาสนกิจ เป็นพระธรรมทูตในต่างประเทศรวมทั้งหมด 8 รูปด้วยกันนะครับ สำหรับ วาระที่5นะครับ เรื่องเพื่อทราบนะครับก็ไม่มีนะครับ ส่วนวาระที่6เป็นเรื่องเสนอเพื่อพิจารณาครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของการเผยแผ่พระพุทธศาสนา อันนี้เป็นเรื่องของการขออนุมัติจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดร้อยเอ็ดแห่งที่ 17 นะครับ ซึ่งที่ประชุม มหาเถรสมาคมก็ได้อนุมัติให้มีการจัดตั้งสำนักปฏิบัติธรรม ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดแห่งที่ 7 นะครับ นอกนั้นในเรื่อง วาระที่ 6.2 ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการจัดการศาสนสมบัตินะครับ ซึ่งก็ได้มีการผ่าน ที่ประชุมของคณะกรรมการพิจารณางบประมาณศาสนสมบัติกลางประจำมาเรียบร้อยแล้ว ในที่ประชุมของมหาสมาคมในครั้งนี้ก็ มีการอนุมัติตามที่ประชุมของคณะกรรมการพสป.นะครับ สำหรับวาระที่ 7 นะครับ เรื่องอื่นก็ไม่มีนะครับ ก็ต้องขออนุญาตกับพี่น้องสื่อมวลชนว่าการประชุมในมหาสมาคมในครั้งนี้นะครับ ระเบียบวาระประชุมที่ทางสำนักเลขาธิการ มหาสมาคมได้จัดพิมพ์ถวายก็ เป็นไปตามที่ได้ รายงานให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ก็ขอจบการรายงานผลการประชุมในครั้งนี้เพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ